ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพิสูจน์ทฤษฎีบทที่กล่าวว่า ในวงกลมที่เท่ากันทุกประการ หรือในวงกลมเดียวกัน ถ้าขอดสองเส้นยาวเท่ากันแล้ว ขอดทั้งสองจะตัดวงกลมทำให้ส่วนโค้งน้อยยาวเท่ากัน และส่วนโค้งใหญ่ยาวเท่ากัน ซึ่งก็คือถ้าขอด เอ บี และขอด ซี ดี มีความยาวเท่ากัน ก็จะทำให้ส่วนโค้ง เอ บี และส่วนโค้ง ซี ดี มีความยาวเท่ากัน และจะทำให้ส่วนโค้ง เอ ซี บี และส่วนโค้ง ซี บี ดี ซึ่งเป็นส่วนโค้งใหญ่มีความยาวเท่ากันด้วย ซึ่งเราสามารถพิสูจน์ได้ดังนี้ค่ะ จากรูปนะคะเราก็จะกำหนดให้วงกลม O มีส่วนของเส้นตรง เอ บี และส่วนของเส้นตรง ซี ดี เป็นคอร์ด โดยที่ เอ บี และ ซี ดี มีความยาวเท่ากัน จากนั้นเราก็จะลากรัศมี โอ เอ ลากรัศมี โอ บี ลากรัศมี โอ ซี และลากรัศมี โอ ดี ค่ะ ก็จะได้ ลากรัศมี โอ เอ โอ บี โอ ซี และ โอ ดี ซึ่งจากการลากรัศมีทั้งสี่เส้นนะคะ ก็จะทำให้สามเหลี่ยม เอ โอ บี และสามเหลี่ยม ซี โอ ดี มีความเท่ากันทุกประการ โดยความสัมพันธ์แบบด้านด้านด้าน ก็จะได้ สามเหลี่ยม เอ โอ บี เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม ซี โอ ดี โดยความสัมพันธ์แบบด้านด้านด้าน และสามเหลี่ยมสองรูปที่มีความเท่ากันทุกประการโดยความสัมพันธ์แบบด้านด้านด้าน ก็คือสามเหลี่ยมสองรูปที่มีด้านที่ยาวเท่ากันทั้งสามด้าน ซึ่งในที่นี้ก็คือความยาวของด้าน เอ บี จะเท่ากับความยาวของด้าน ซี ดี ตามที่โจทย์กำหนด และความยาวของด้าน เอ โอ จะเท่ากับความยาวของด้าน โอ ดี เพราะเป็นรัศมีของวงกลมเดียวกัน และสุดท้ายความยาวของด้าน บี โอ ก็จะเท่ากับความยาวของด้าน ซี โอ เพราะต่างก็เป็นรัศมีของวงกลม O เหมือนกัน และเมื่อสามเหลี่ยม เอ โอ บี เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม ซี โอ ดี โดยความสัมพันธ์แบบด้านด้านด้าน ดังนั้น มุม เอ โอ บี ก็จะมีขนาดเท่ากับมุม ซี โอ ดี เพราะว่ามุมคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการจะมีขนาดเท่ากัน และเนื่องจากมุม เอ โอ บี เป็นมุมที่จุดศูนย์กลางที่รองรับด้วยส่วนโค้ง เอ บี และมุม ซี โอ ดี เป็นมุมที่จุดศูนย์กลางที่รองรับด้วยส่วนโค้ง ซี ดี ก็จะได้ เนื่องจาก มุม เอ โอ บี เป็นมุมที่จุดศูนย์กลางที่รองรับด้วยส่วนโค้ง เอ บี และมุม ซี โอ ดี เป็นมุมที่จุดศูนย์กลาง ที่รองรับด้วยส่วนโค้ง ซี ดี ดังนั้น โดยทฤษฎีบท ที่เกี่ยวกับขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลาง กับความยาวของส่วนโค้งที่รองรับด้วยมุมนั้น ซึ่งทฤษฎีบทที่เกี่ยวกับขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางกับความยาวของส่วนโค้งที่รองรับด้วยมุมนั้นได้กล่าวไว้ว่า ในวงกลมที่เท่ากันทุกประการหรือในวงกลมเดียวกัน ถ้ามุมในส่วนโค้งของวงกลมมีขนาดเท่ากัน แล้วส่วนโค้งที่รองรับด้วยมุมเหล่านั้นจะยาวเท่ากัน ซึ่งในที่นี้มุม เอ โอ บี ที่รองรับด้วยส่วนโค้ง เอ บี และมุม ซี โอ ดี ที่รองรับด้วยส่วนโค้ง ซี ดี มีขนาดเท่ากัน ก็จะได้ ความยาวของส่วนโค้ง เอ บี เท่ากับความยาวของส่วนโค้ง ซี ดี และความยาวของส่วนโค้ง เอ ซี บี เท่ากับความยาวของส่วนโค้ง ซี บี ดี ตามที่ต้องการพิสูจน์ นั่นก็คือส่วนโค้ง เอ บี กับส่วนโค้ง ซี ดี ที่เป็นส่วนโค้งน้อยมีความยาวเท่ากัน และส่วนโค้ง เอ ซี บี กับส่วนโค้ง ซี บี ดี ที่เป็นส่วนโค้งใหญ่มีความยาวเท่ากัน ค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับการพิสูจน์ทฤษฎีบทที่เกี่ยวข้องกับคอร์ดและส่วนโค้งของวงกลม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ